สวัสดีจ้ากราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้าสวัสดี FC หวยฮานอยแล้วก็หวยลาวทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจจ้ามื้อนี้จอยกับมีแนวทางฮานอยรวม4นอยงวดประจำของวันที่30 เดือน 10 2564มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้าแต่ก่อนจะไปรับชมวันที่30 เดือน 10ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่29 เดือน 10 กันก่อนนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าสำหรับแนวทางฮานอยจ้า ชุดเน้นจอยให้เด่น5 0 วิ่งลูดจ้าชุดกันจอยให้เด่น4เนาะจ้ะเนาะผลสรุปน้อยเฉพาะกิจออก2 6 3 6 3อันนี้จอยรุดไปเนาะจ้า เฉพาะกิจ2ตัวล่างออก10 10จอยเข้าตัวกลับ01จ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะ หน่วยพิเศษ8 4 5 4 5น้องจอยเข้าตัวกลับ54จ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ้ะเนาะหน่วยพิเศษ2ตัวบน4 5หน่วยพิเศษ2ตัวล่าง2 1 2 1 1 2น้องจอยก็รุดไปเนาะจ้า หน่วยปกติ6 3 5 3 5 5 3น้องจอยก็จ่อ52 54 56 59เนาะ3 5 5 3รูดไปจ้า หน่วยปกติ2ตัวล่าง8 6 8 6อันนี้จอยรูดไปเนาะจ้า VIP 727อันนี้หลุดไปเนาะจ้าเนาะ VIP 2ตัวล่าง28จ้าหลุดไปเนาะจ้าสรุปแนวทางฮานอยรวม4นอยวันที่29น้องจอยเข้า2นอยจ้าก็คือนอยเฉพาะกิจ2ตัวล่าง10จอยเข้า01ตัวกลับเนาะจ้ะเนาะและก็มาเข้านอยพิเศษจ้า4หา4หาจอยกับเข้าตัวกลับหา4เนาะจ้ะเนาะทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้ะนอยพิเศษ2ตัวบน4 5แล้วก็มาเข้าเด่น5วิ่งรูด5จ้า เด่น0วิ่งรูด0นะจ๊ะเนาะแล้วก็มาเข้าเด่น4จ้า เด่น4สำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ๊ะเนาะถ้าเกิดว่าเอาไปรูดไปวิ่งก็สิได้น้อย ปกติพร้อมเนาะจ๊ะเนาะ3 5 5 3จ้าพี่น้องจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ๊ะเนาะน้องจอยเข้าไป2น้อยจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางการสิมีเขามีรุ้นแต่น้องพี่น้องจ้าปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้น5นอยรวม4นอยงวดประจำของวันที่30 เดือน 10 2564จ้าชุดเน้นจอยจะให้เด่นอยู่ที่ 4 9จ้า ชุดเน้นเด่น4 9วิ่งลูดจ้า4ก็มี40 42 46 48 91 93 95 97คู่เด่น49นะจ๊ะเนาะคู่เด่น49จ้ะถ้ามักคู่เด่นก็เอาไปเป็นแนวทางได้เนาะจ๊ะเนาะ ชุดกัน เด่น8จ้ะ ชุดกันเด่น8 8ก็มี80 81 85 87เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้า ตัวเน้นอยู่ในชุดกัน87จ้า95 42เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าถ้าเกิดเรามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าเนาะ แนวทางอาจสิมีเขาไม่รู้จ้าปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนนะจ๊ะเนาะเข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกับน้องจอยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาเพื่อจะได้บ่พลาดกับแนวทางใหม่ๆที่น้องจอยได้เอามานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะจ้าสำหรับคลิปนี้จอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า